แนะนำตัวพี่หน่อย
สวัสดีครับผมราชเดชทีมไทยครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ก็ซ้อมมาเรื่อยๆครับที่ค่าย
ประมาณ
ก็เกือบเดือนกว่า
อืมก็ซ้อมอยู่ที่
ค่าย
ทีเอ็นเหมือนเดิมมีแล้วมีใครไปช่วยเป็นคู่ปล้ำซ้อมไฟต์เนี้ย
ก็เพื่อนๆพี่ๆในค่าย
พวกในค่ายช่วยกันตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ปียี่สิบสาม
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
ก็ห้าแปดห้าเก้า
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็ฝีมือ
วันนี้ต้องมาเจอดีเซลเล็ก
ใช่ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่ครับ
ยังไม่เคยเลยไอ้นี่คือครั้งแรกเลย
ข้ามตัวเขาต่อย
และเออได้ศึกษาเกมกันต่อยยัง
ก็ศึกษาแล้ว
เขามวยสไตล์
ก็เดินแรกเดินแรกครับ
แล้ววันนี้มาเจอดีเซลเล็กวางเกมวางแผนให้ดี
ใช่ ก็วางเกมแก้เกมอยู่ค่ายแล้ว
อ่าเหมือนต่อยตามสไตล์เราก่อนแล้วแก้ไขอุ้ยเขาเบอร์เดียวเลยเนาะล่าสุดต่อยไปที่
ก็ราชดำเนิน
รามเหนือก็ที่นี่เนาะวันนั้นต่อยกับใคร
ปานเทพครับ
เปย์มั่งวันนั้น
ก็ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนไปวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบเอ็ดครับ
ร้อยยี่สิบเอ็ดวันนี้ต่อยร้อยยี่สิบสอง
ใช่
เมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้
ก็ไปสร้างสอบก็พอดี
พอดีเดี๋ยวรอชั่งจริงเดียวไม่น่ามีปัญหาเรื่องน้ำหนักแล้วเนาะ
ใช่
ร่างกายไปนี่กี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ต่างศึกต่างสายด้วย คิดว่าวันนี้เอาชนะกลับบ้านเราได้ไหม
เอาได้ครับ
ตั้งใจเลยนะ
ครับผม
ไฟนี้คุมมากี่กิโล
ก็สามสี่กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ก็ร้อยกว่า
คนจังหวัด
อุตรดิตถ์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากเชียร์ฝากกำลังใจเราเย็นกันที่แน่นอนครับ
อ่าวันนี้คู่เอกช่วงสองนะขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับผม